หุ้นเงินติดล้อเปิดเทรดวันแรกที่ ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์เหนือจอง สี่สิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนแนะซื้อหุ้นบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชน TIDLOR ประเมินราคาเป้าหมายปี หกห้า ที่ ห้าสิบสี่ บาท คาดกำไรปกติปี หกพันสี่ร้อยหกสิบหก บวก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ จี อาร์ สูงสุดในกลุ่ม จากทั้งสินเชื่อที่โตดีทั้งจาก Product Innovation และ Omnichannel รวมถึง Cost to Income Ratio ที่ต่ำกว่ากว่าคู่แข่งจากระบบ อิ ที่ลงทุนและสร้างความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว รวมถึงมีซินเนอร์จี้กับเบย์ซึ่งเป็นบริษัทแม่ หุ้น TIDLOR ปิดเทรดช่วงเช้า ห้าสิบ บาท สูงกว่า ไอ พี โอ สามสิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขาย สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท